น่อยกำลังงานนะกำลังมาสีมาฮับเอาขนมนะพี่นะขนมมาเสิร์ฟเนี่ยนะภาสีแจกให้เขานะตามคำสัญญาพไปนะมาแล้วนกไะนกวไายจังเอ็ดนกเออขอบใจได้ไหมขอบใจเออซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ย่างมาหยอดนะบอนกระจอันนี้ทานเลยพี่น้องแสดงว่าแบบเขาบม่ได้ใส่นั้นโค้งห่างเลยได้พี่น้องเนี่ย บริมีเล็กบริมีไมมยังโค้งห่างมันลุลงเลยนะมันขุดลงไปเนาะมันเลิกเลยตัวนี้ปะเจ็ดโค้งห่างแบบเอามุ้งมุ้งไว้ให้มันนั่นนะบให้มันเปื่อยคือตัวนั้นถ้ามันลุในนั้นแล้วมันยากยากกับเจ้าแกะใหญ่เลยเตานีะนี่ทางนั้นก็จะเป็นขวานเอาเนาะกำลังยางออกมาเจ้ากับมิเซมาลินได้เนาะเด็กน้อยเธอหนอกเนาะจำประเด็นคิดดอปะ เห็นแฮวฮะไปไปเป็นเห็นแฮวเห็นแฮวยังตะตะเรียวนรอเรียวจมรอมืไหมอกุดฮะอากุดอากุดเสืออกุดในวันนี้นะจ้าเด้จ้ะฮะฮะบอสร่มึงันรอดมือเงนอ่ทึงออ๋อทึงนีฮะ กันนไ้รลปันไหปันไหมแคปันไว้แหละอันนี้เพิ่งกำลังสีนิงห้เบงินงหนึ่งสองสามปั่มนี่เอาอีกเอาอีกยิงอีกหนึงสองสามปั่มแม่กัดทึกนกมันตายเลยเป็นปะ กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนนะซึ่งวันนี้เราสิพาเอฟซีไปเบิ่งกันนั้นบอลกระเจ้าเฮ็ดอันนะั้นเตาทานนะพี่น้องนะทเพราะว่าแถวนอกกระเจ้าสิหาเงินแบบเขาเฝ้าทานนะนะแล้วสิไปเบิง่งว่าเตาทานเขาสิเป็นอะไรนะพี่น้องนะไปกันเลยซึ่งตอนนี้เราก็ได้ย่างมาหอดนะบอลกระเจ้าอัานนะั้นเฮ็ดทานเลยพี่น้องนี่จะเป็นโตแบน,นะพี่น้องโอ้โตแบกระเจ้าจะปล่อยนะเราสิมาเบิงนะ่งอันนั้นบอลกระกระเจ้าเฮ็ดทานนะ อ๋อเนี่ยเห็นไหมบ่คือว่าจะเป็นสีมือคนลุนๆุนในพป่น้องคุดนะอันนี้จะเป็นโพนในพี่นอะไรเนี่ยเห็นบ่อันนี้จะเป็นบอนเตาถ่านที่กัจาเอาถ่านออกโอ้ยังห้อนอยู่เลยพป่นองเนี่แสรงกว่ากาจจยังกําลังเอาออกเลยเนี่ยเห็นบ่นี่เห็นบ่อ๋อนี่ เตาถ่านนี่ยจะคล้ายแบบจะคล้ายแบบเฮือนแถวแอฟริกาเลยเขาเห็นเห็นปะปนี่ <c oughs> นี่ตอ <c oughs> นตอนี้จะเป็นปลาไหมนะเ่อนนี่หมดแล้วนี่ตอนนี้จะเป็นนะเบิงมาเบิงเตาถ่านนั่นเก่าเขาเนาะเ <c oughs> ตาถ่านเก่านี่คือมันจะกะเจ้าบริษัทงานหรือพอมันลุนนะ แสดงว่าแบบเขาบริได้นั่นโค้งห่างเลยได้ไปนองเนี่ยบริมีเล็กบริมีไม่ยังโค้งห่างมันหลุลงเลยเนี่ยเจ้าคิดเอาเนาะเพื่อเสียแห้งสำไรเพื่อสีเห็ดขึ้นมามันใหญ่สำนี้นะแล้วมันทะลมลงสาเหตุมันทะลมก็คือกระเจ้าบริโปกมันนะเพราะว่าเวลาพ้นมันตกลงมาแล้วมันก็ห่ำแล้วมันก็เปื่อยมันเลยเห็นบ่เนี่ยมันก็จะแตกเนาะ แลาสิมาเบิง่งเตาหน่อยพี่น้องนี่ก็สิย่างออกมาเนี่ยโอ้เตาลายหน่อยแต่ว่านี่คุมนิหน่อยนี่จะเป็นบอลข้าเจ้านะขุดเอาดินเนาะนี่เจ้าขุดเอาดินมาเฮ็ดอันนั้นเตาพี่น้องนี่เจ้าขุดเอาดินแล้วมาโปเตา,านี่จะเป็นเตาหน่อยนะอันจะเป็น เพื่อนคุดนะนะเพื่อนคุดลงไปเนาะมันเลิกเลยตัวนี้เป็นเ็ดโค้งห่างแบบเอามุ่งมุ่งไว้ใบมันนั่นน่ะใ้มันเปื่อยคือตัวนั้นะถ้ามันลุกเนี่ยนั่นลวมันยากยากับเจ้าแก่น่ะเจ้ามุ่งไว้เนี่ยนี่เลยมันจะบุลุเห็นไ่มเตาหน่อยตัวนั้นจะเป็นบอลฮอทไกิเนี่ยนะมันจะเป็นแบบแบบมันนั่นน่ะเขาสร้างสร้างใหม่แะละมันบุลุตอนนี้เสมาเบิงนั่นเตาตัวนี้พี่นอะ นี่ตัวนี้แห้งใหญ่ไปหน่อยนี่เห็นปะอ้สีมือลุวนๆเลยเห็ดนี่ตัวนี้ก็เจ้าอัดเรียบร้อยเลยไปหน่อยนะเจ้าจูดแล้วก็เจ้าอัดนอนเนี่ยใหญ่เลยเตานะนี่ทางนั้นก็จะเป็นหัวหนาวเนาะกำลังยางออกมาใช่ขนาดคุณรอมันพูอืม เพิ่นโซเพิ่นโซของดีเพิ่นโซของเอาเบิ่งอีกทีเนาะ <c oughs> <c oughs> นี่ตอนนี้กรับจะเป็นเพิ่นรักษาเมียนเอายางมาลปกมายังนั้น,น,น,เ,นเห็นบ่มเพิ่นเฮ็ดโค้งหางนั้น,น,นสี่มือล้วนเลยพี่น้องไ่ได้มีเครื่องจักรเครื่องย่างมาสอยทนะ่านะาเจ้าเอาดินมาผสมกับนำ้ำแล้วก็มาโปนะเอามือแหละโปะนี่้องจะเปื้อพมันเนดะ้ตอตัวนี้จะเป็นนองสะเก่ากักาเจ้านะนี่ อตอนนี้เราก็สียยางลงมาหนิะนะเราก็สียยางทางมือบานนะโอ้ขันนายังก็ลุกหมดแล้วยังอ๋อน้ำเผ็ดลมหมดเลยนะให้นาก็จะจ้นะตอนนั้นจะเป็นน้องน้องเลี้ยงปลาแต่ว่ามันขาดเลยก็เลยบ่มีน้ำนะตอนนั้นจะเป็นให้นากระจ้า อันนี้บรรยากาศยามแรงอยู่แถวนอกนะทานั่งก็จะเป็นป่าไม้ตอนนี้กม็มันเริ่มสีข้าแล้วนะพวกตะเวนมันเริ่มตกดินเลยไปนะนยังเอาว้อเมื่อมันไข่แล้วบป่ะนะ โอ้ยนอะผู้าววหางหมดแดงเงินว่ะมันบังนี่หางหมดแดงนี่บักใหญ่อ๋อตัวนี้คือเป็นเส้นทางลุดกับเจ้าออกให้ออกหน้าเนาะเนี่นี่เห็นไหเด็กน้อยจะออกหน้านเด็กน้อยแถวนอกนี่เห็นไหม เจ้าก็มีเมาลินเธอนี่เนาะเด็กน้อยเทอนอกเนาะมอนี่บ่ขี้ดื้อปะไพขี้ดื้อฮะมอนี้บจำว่าเขี้ดื้อปะเห็นเหวฮะพไพเป็นเห็ดเหวเห็นแหวยังตะตะเรีวรอเรจมรอรไหมฮะ กุดเืือกุดนะวันนีนะจ้าดิจ่ะฮะฮะบอรมึงอันรอรมึงอันอะทึงอ่งอ๋ออทึงนัฮะอเซ็กันนอร้อะเซ็งเี่บอบอบอเจ้าบอดยานเหรอนะไปนอกรึจะบอดเนาะแช้ไหมหนูกังกะได ណាស់ចូលចောင်းអានិតហឹមតើកានណែហឹមលអាមិនតបនេះស្ដារគីខានហើយនេះบ่យកមើលហើយនេះចៅចៅចៅណនຊື່ຫຍັງប៉អានិតប៉អានិតណ่ะចំដរកាតារីមើលចំដរប៉ហាត្រាំងកាតោក

เละอาลอโลมอลปะฮม่คลองมาละัวอันลองตวกลองเนร่องกีอันกุ้งกูงมัอโอลฮมมากุนอลมเดตออออะไรแม่เลปันมปันมค่นปันมาละอันนี้เพิ่งกาลังสีงิงไงเบ่งพี่น้องหนึ่งสองสาปั๊มนี่เอาอีกเอาเอกยิงออกหนึ่ง สองสามปั๊มแม่กระทึกนกแมนตายเลยเปน่ะหายาไปนะหน่าปันจมแควกว่าเออหน้าหน้าบนจมซุยกว่าหน้าบนบาบาเวลามไม่ไม่บนบาเวลามน้อะไรเดแิงเ้บนปบนป้ายไหมสิไปเใช่บนป้าย ไปปีเยอะนองได้ตอบเป็นเลยสามปีล่ะสามปีว่าได้นกเอาว่าโอนน้แตะนำกันอะไรกันนั่นแหละปันกลายเนี่ยคือจ้องขนมจานนะเนี่ยการบินไนะเอ็ดโคกตะเนีนยเนี่ยเอาว่าเอาว่าเด้๋วเอาตะนะตอนนี้เากำลังสิทดสอบเล็กน่อยนะพี่นันนี่ให้เขาเอากระทุนมายิงนะ ยิงต้นนั่นต้นขาวๆนั่นกันไพยิงถึกนั่นซื้อขนมแม่กับเจ้ากินเนาะอ่ะเด้ออย่าพาวเด้อไปหาสินับาหอดหนึ่งหอดสามเด้อเบิ่งสิให้ยืนเน่ะตอนนีแนาสิให้เด็กน้อยยืนกันเนาะเน่เน่เนี่มายืนเน่ยืนเน่เด้อยิงเถื่อละคนเนาะยิงคนเถื่อละคนเดนาะเดียวเดี๋ยว មើលណាហើយហើយអត់និយាយវ៉ៃលៀនថាអញនិយាយវ៉ៃអើអោលៀនថាឲ្យគេរំភើបវាយពានវាយពានមិនអហើយនោះណែផានញោងเด้อអឡូនឹងណាប់ទៅណាឆ្ងាយទេឆ្ងាយនេះឡែកឆ្ងាយឡែកមិនឆ្ងាយឡែកតែនេះទេនិយាយអេណាប់ណហើយណតម៉ែណអត់ណណផានណម៉ែណ Ông trai <laughs> bọn cọc lọc cọ kìa đó Đâu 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 đâu, đó? nó chứ mặt nó đâu Nè nè, nè này, bọn nè Nè, bọn kìa, nghe kìa nè Nè, 1, 2, 3 Ê Đưa ra đây, đưa Để tụi bọn lấy kìa Uô nè ha nè đó Bên ไปหาอย่างหักน้อยว๊บักนั่นน่ะไปหาไปหาซองเบิ่งเข้าไปหาทายตอนนี้น่ะผู้หญิงก็ทายแถวป่าเลยไปหาซองนั่นส่วนหลายวักนี้ได้มันโหดเด้นะเบิ่งกลมันเต็มหมดมันยังติดซองหมดนนะฮะมึงนะกูท้ามึงไปหาอยังเท่านี้นะวมึงจะเอาไปให้ยังไ่นะ มึงบอกกล้าซื้อเรากูเฮ็ดมึงมึงได้เท่าไหร่กำไรมึงคือบริเวณคล้ายมันมือนีไงเอากูเฮ็ดบักนั่นไปจาบักเวกนะมึงมึงมีมึงไปเอาอยู่หน้าผาเท้าบ้างป่านี่คือบักอะไรนะเสียน้อยเพื่อนนะไหนได้กินยังบ่ขนมนะอ๋อหุ้งยิงบุตรบุตนเออไอเนี้ยมันเนี่ย ไปกินขนมไปไปหาน้องน้อยเลยไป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 หาน้องไป่คนละถงไปมามาตามมาไปนี่ยางตามก้นมาเนี่ยไปแต่หยาบบอลดูนไคลียรกันขาจาขนมปะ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 ไหมตอนนั้นคือพอขาขายขนมไปแล้ว เด็กน้อยก็ตามก้นเด็กหน่อยก็นเ,น,น,เน,น,น้นขนมติดนั่นเลยหลังจากที่เขายิงเนาะแต่ยิงถือผู้เดียวแต่ที่สื้อขอมนมให้กินวันถุงคนนะจะมานำกันเลยนี่คือเด็กน้อยแถวเขตนอกพี่น,น้องฮะไ,ไ,ไปแลนดไตัวไวเด้อกรอบตัวจา้าได้ นี่คื <Yeah. S 1> อเ <ăng? S 1> <c ười> ด็กหน่อยอ้าวเด็กหน่อยชาวันนอกเอาย่างตามกนมันดินี่ไปหน่นี่พี่น้อยอันนี้ก็อยางตามคนเจ้าของห่านพ่นนะเอามาไวายด้วบวกินมะห่ำมาเดี๋ยววาเดี๋ยวว อาจีพเกื่อขนมันสัญญากับเขาแล้วไม่ได้บ่ไ,ได้เลยนะเขายิงบ่ถึกเขาต้องซื้อบรรยากาศอยู่แคมป์บ้านแถนอกนะจะประมาณนี้พี่น้อย่างมัน,น,น,นจะเป็นตัวแบยังนะอันนี้ก็คือกันเนาะจะเป็น บ่อที่เจ้าขุดนะากเห็ดอันนั้นเตาถ่านคือกันตอนนี้นก็สีย่างเข้าไปในห้านนะซื้อขนมให้เด็กน้อยกันพี่นะ นี่อ๋อสิย่างมาฮอดฮานเพิ่นน่ะเฮ็ดตามคําสัญญาซื้อขนมบักเด็กน้อยนั่นเนาะด้อยกําลังกําลัเนาะกําลังมาสิมาับเอาขนมเนี่ยพี่นะขนมาซื้อมนก็สิแจกให้เขานะตามคําสัญญาพี่นะ เดี๋ยวเดอรับเอ็นตัวมาน่ะนะหน,น้าเต่อยองลีนคิวเด้อต่อคิวต่อคิวอาดยิงกระแถวอ่าอ้านบๆนบแล้วนบไหมโนบไหวจังเอ็ดนบเออขอบใจได,ด้ไหมขอบใจออาอะไรโดนมือไหมเอากดก่อนหน้อากดก่อน <laughs> อา้าวขอบใจนะแม่โนบไว้นบไปดิขอบใจเด้ออ่า <c oughs> เอามาขอบใจขอบใจเอาไหมาเอาไหมานบเออขอบใจนะแม่เด <c oughs> <c oughs> ็กตอนนี้ก็ให้เป็นทีมหน่อยนะพี่น้องน,นะ <c oughs> ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบเพียร์สำนีพี่น้องน,นะภาคกดไลค์กดแชร์เนี่ยพี่น้องน,นะเด็กน้อยได้ขนมแล้วก็ไปเลยพี่น้องน,นะขอขอบใจ